ก่ำนี่เรียกว่าก่ำปลาค้าวครับผมมีจริงๆครับ
ปลาข้าวครับ
มันไก่มุดลงละยืนยันว่าปลาค้าวไปดูใหญ่ไหมครับ หุยตอนเรากำลังเลือกดางครับพี่น้องพันภูมิปลาช่อนใหญ่อาจจะเป็นตัวที่เราตามหาก็ได้ครับ เรียกว่าหายคาใจผมโหผมตามหาปลาตัวนี้อย่างคักเลย สวัสดีครับพี่น้องพามาลงก่ำอีกแล้วครับ วันนี้มากันหลายคนครับพานมิตรครับผมจากพานมิตรกันที่พึ่งนะครับ
สวัสดีครับผม
ร้านผมก็มากับพานปูมครับ ขาประจำมีคนหนึ่งกับผมพานไก่ครับจากไก่คนนากินครับผม
สวัสดีครับ
พอได้รุ่นอยู่ครับหวยเส้นนี่ปลาชุ่มครับผมลงแบ่งปลากันกินนะครับสนุกสนานเล่นน้ำเล่นท่าแกลอนกันไปนะครับ เอาได้ช่วยกันเอากิ่งไม้คืนครับที่นี่ แป๊บเดียวก็ได้หวานครับ อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศครับ
นักลงเมื่อวานหน่อยดี
กำนี้พานนึกว่าครั้งที่แล้วลงได้ปลาขาวไป5-6 ตัวครับผมเฉพาะปลาขาวนะนับแต่ปลาขาวปลาอื่นไม่นับครับผมทีมงานมาเพิ่มแล้วครับพันดองกับพันอ้อยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ว้าวเรามีแหอย่างน้อยก็5ดางครับพุทธนี่ ฮึม โอ้โห
ผู้พันเอง
เฮ้ยมีกระโดดอีกแล้วมีกระโดดอีกแล้วว้าวปลากระโดดด่างครับปลาอะไรเนาะตะเพียนหรือเปล่า โอ้ตะเพียนครับผม โอ้โห
แรกแหก
ปลาตัวแรกของเราเลยครับปลาข้าวครับกำนี่เรียกว่ากำปลาข้าวครับผมมีจริงๆครับ
ปลาข้าวครับ
ครั้งก่อนพานอ้อยได้ไป5-6
ประมาณ
ตัวครับ
ครึ่งโล
ครั้งนี้เรามาแล้วหนึ่งครับผม
เต็มแรกครับ
คลองนี่ปลาข้าวยังชุกชุมครับ
ตัวเลขแหกมัน
เห็นพานอ้อยบอกว่ากำปลาข้าวผมก็แม่นึกว่าแต่มันจะไม่มีครับมีจริงๆครับผม หวังว่าจะมีหลายตัวด้วยครั้งก่อนได้ไป5-6 ตัวครับ ปลาขาวครับปลาขาว ที่ไหนยังชุกชุมอยู่บ้างครับที่นี่ยังชุกชุมครับ ช่วยกันงมครับผมเป็นแผนกงม <laughs> มุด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  เข้าไหมเข้าไหม เฮ้ย <laughs> ลูกปลาข้าวด้วย <laughs> ลูกปลาข้าว ลูกปลาข้าว้
โอ ย
ไปจะหลมพองนะ
ไหนตัวมัน
ยังอยู่นี่
จะป่ามือเดียวด้วยเซียนไม่เซียน นี่
เอ้ยตะเพียน
เพียนเพียน
โอ้กำนี่มีสารพัดปลาดีครับผม เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม ป<laughs> ลาช่อนยังไม่ได้เลยครับ ตัวละโลเห็นอยู่นะแต่ยังหว่านไม่เจอครับ ช่อนลิงช่อนลิงก็เอาครับสะสมแต้มไป
ปรากฏอีกเลย
มีทั้งกดทั้งขยง
มีถูกป่าเลยครับ
ก็บอกแล้วเสียนว่าฉันสะกดจิตป๋าไหวเองวะ
นี่ไม่น้อยเท่าไหร่นะ
นี่ครับปลาช่อนน้อย
ตัวงามๆด้วย โอ้
ตึงตังตึงตังนี่แหละใส่เดียวไว้นะ
เฮ้ยนะ มันใช่ตัวที่ผมเจอไหมนะ
เดี๋ยวค่อย
โอ้โห ปลาหมึกตัวสวยเลยครับ
ตัวนี้แหละที่พุทธ
เอาแล้วพี่น้องอันไก่มุดลงละยืนยันว่าปลาขาวไปดูใหญ่ไหมครับ หุย เอามีหลายตัวหรือเปล่าพุ่ม อันพุ่มก็ว่าเจอ อ้าวกำปลาขาวจริงๆครับพี่น้องสองตัวละสองตัวละ
ตัวแล้ว
ไก่เสียงเหรอ จริงๆเลย
เป็นของเรา
อ้าวตัวที่สองน่าจะยังมีอีกครับไม่หมานเทชานี่
จอนหนึ่ง
ช่อนก็สวย
ลงกันไหม
ขว้างมาเลย
เอาอย่าไปกินตัวหน่อยมันไม่ดี
นี่แหมลงไปปั๊บเจอปุ๊บเลย ได้มาเรื่อยๆครับ
จุ้มนาน
โอ้ปลานิลก็มี สายเจ้าครับสายเจ้า <laughs> เอ้า เฮ้ยขึ้นพอดีเลย โอ้
ไปดึงไว้ทำไม
ว่าติดจริงนี่
มาเด้อปลาไก่สุกแล้วปลาหมกไก่สุกแล้ว เดี๋ยวปักกินข้าวกินน้ำกัน แล้วค่อยลุยยกสอง มาพี่น้องกินข้าวกันครับผมเอาแรงก่อนโอ้เดี๋ยวค่อยไปลุยยกสองครับโอ้มีหมูทอดด้วยตอนนี้ครับปลาหมก
ตัวนี้นี่มีขั้นนะ
มาพี่น้องเอ้ยอยู่ห้วยอยู่คลองปลาหมกนี่แหละ กินอร่อยสุดละ หรอ ปลาทับกะปลาช่อนมก <laughs> จิ้มน้ำพริกมะกอกครับโอ้สุดยอด แกงขี้เหล็กพี่น้อง หมูทอดก็มี ทีเด็ดคือนี่ปลาหมกครับผม เอาเข้าเพิ่มเอาเข้าเพิ่ม
กินข้าวกลางป่ากลางทุ่ง
<laughs> มา
แซ่บๆกินกับน้ำพริกก็อร่อยแล้ว
กบกันแล้วครับพี่น้อง ปลายังเหลืออยู่ปลาช่อนใหญ่ๆ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง กินไปเลย
ปลาช่อน
หวานด้วย หวานจ่อยเลย ดีไหม
เหยียบไปแล้วครับตัวไม่ใหญ่ดอก <laughs> แต่กับปลาแหละนะปลาอะไรไม่รู้
วันง่วงไม่ปิ้ง
เอ้ามันก็บอกคุณเรื่อง อย่าสลัด มันมีลมอยู่นะ
โอ้กว่าจะปลดหลอดแหได้
<laughs> จันหน่อย อุด
ปลดหลอดแหนะ
ผู้เจิงสวยตัวเท่านี้แม่
เอายังไม่เจอตัวใหญ่ครับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมันยังมีอยู่หาไม่เจอ
เหยียบหัวป๋าครับ
แตะไว้เดี๋ยวรอแหพันไก่ แต่เหมือนจะใหญ่นะ เอานี่นะ
เออเอาไงก็ได้
เอามาเลย
เอองวมเลยงวมเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆ มันพูดปล่อยมาเลยปล่อย
งมงมงม
เนาะเหียก็อยู่ไกลๆกับบ่เห็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมันความไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ซูชิไฟแหละ
ออกใจตัวใหญ่เป็นโลเลย
ไหนเอาไปไง
เอา
ไม่รู้โอ้
คุมแหไม่ดีนี่
จ้ามันดิ้นใหญ่ดิ้นน้อยแบบ โอ้เดี๋ยวนะนี่ยังอยู่วะหรือมันขึ้นจอไหมก็ไม่รู้ โมยใหญ่เป็นโลละรุ่นโล
เอาแหครอบแล้วไม่ใช่นี่
ครอบแต่ครอบแบบน้อยโพดนี่น่ะที่นี่เองก็ไปซองหวังจะให้มันพุ่งขึ้นน่ะมันไม่พุ่งมันชน
ไม่ฟัง มันลอยไง
โอ้ตัวใหญ่รุ่นโลอยู่นี่แหละไม่ใหญ่จริงเท่านี้ เอานี่
ผ่านผลน่ะ
รู้ ไม่เห็นหางเห็นหางเลยเมื่อกี้นี่
เอาเด้อ
เห็นชัดเจ๋วเลยน่ะ
มันคือจากกี่คน
เห็นชัดเจ๋วเลยน่ะ
จริงๆก่อน
เห็นหางชัดเจ๋วเลยน่ะ
เฮ้ย
ในเลย
ตัวโล
ดีๆเด้อดีๆเด้อตัวนี้เด้อ
ตัวใหญ่เลยเห็นหางชัดเจ๋วเลย
นี่ตัวโล
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นหางน้ำก็รู้แล้ว
ฝุ่ นลุ่มเลยอ่ะ
วายตัวจุงฉันนั่นแหละ
น้องภูมิเนาะ
ยืนยัน
ดีเรียกหันมาทันพอดีนายเรียก
ปลามานี่
โอเคเอาดีๆเลยนะ
กินหางน้ำกิน
ไอตัวที่ฉันเจอแหละ ตัวที่ผมเห็นแล้วครับยืนยันเลยมันรุ่นโลนะโลอาจจะถึงโล5ได้ปลาตัวนี้
เนาะ
เดี๋ยวช่วยกันหาเลยครับ
โอ้ติดคนหนึ่งยืด
ช่วยกันเอาให้ได้
ต่อด้วย
หมายถึงว่าขึ้น
พุดใหญ่เลยครับต้น
อย่างใหญ่เลยนะ
เห็นชัดเจียวเลย
ผมก็มัวแต่หมุดเอาปลากดอยู่ ยังไม่เอาได้เอาขึ้นมาเลย
โอ้ยดีๆ
บางที
มุดกันหา
โคนได้แล้ว
ห้าคนเลย
แต่ถ้าเจอก็อย่าเพิ่งไล่มันคักไรเด้อ
เจียวเลยเหรอ
ระบุตำแหน่งก่อนเด้อถ้าเจอเด้อ นี่โอ้ ใช่ยังกว้างเลยดู
เดี๋ยวว่าง
มึกแหใหม่
ประเดิม
พยายามหากันแล้วก็ไม่เจอครับพี่น้องผมใช้วิธีแบบเดินสลับฟันปลา หาดูเผื่อมันฝังโคลนก็ไม่เห็นครับปลาใหญ่ตัวนี้งงเลยครับรู้ว่าออก ปล่อยออกไปแล้วก็ไม่รู้เนาะ ครับพี่น้องหากินริมฝั่งครับช่วงนี้หาปลาหน่อยครับปลาช่อนหน่อย ตัวใหญ่หาไม่เจอครับผม พอเท่าเจ้าที่ก็ที่ให้ลูกแต่ปลาขาวนี้วันนี้ก็ว่าตอนแรกก็ว่าจะมาลงก่ำปลาขาวกันก่อนมีได้แต่ปลาขาว2ตัวครับ ปลาช่อนเลยจะไม่ได้เลยนี่พี่น้องเลย สงสัยเจ้าที่แรงครับผมครับได้ปลาจนเกือบครึ่งถุงนี่นะ ตูดแตกครับผม หลากไปหลากมา ปลาหายมืดแล้วสำนี่
เหลือแต่ตัวตาย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
หมดแรงเลย
โอ้ เอาไปวันนี้นะครับวันอะไรกันเนี่ย คักจริงวันนี้ <laughs> ของก็แรง
ขันแรง
ปลาแม้ปลาช่อนใหญ่ผมก็เห็นสัมผัสแล้วก็จับไม่ได้แล้วก็วานหาไงก็ไม่เห็นตัวหนึ่งก็พูดพอเป็นเด็กหน่อยกระโดดน้ำพันมึกวานก็ ไม่เห็น พาน้อยพาน้อย
ปลาไอ้นู่นที่กัน
คือขั้นอยู่ดักหน้าปลาช่อนตัวเครื่องนั่นแหละ
โอ้ เด็กไอ้กวาง
ไอตัวที่มันลุดออกจากถุงผมนั่นละ <laughs> วานเอาขึ้น <laughs> โอ้ยค่ำแล้วครับ5 โมงเย็นแล้ว อีกหน่อยก็ขึ้นแล้วครับเอาสักค่ำเลยครับเล่นกันแต่เที่ยงครับวันนี้ กำปลาข้าวครับผมได้ปลาข้าว2ตัวปลาช่อนปล่อยมัดครับ <laughs>
คุณฝากคุณหมานนะ
จะรั่วอีกไหมล่ะบัดนี้ <laughs> วันนี้เนาะวันนี้แล้วครับเตรียมเรือดังแล้วก็กลับกันแล้วครับตะวันตกดินเลยครับวันนี้เล่นกันจนค่ำเลยครับสู้กันเต็มที่ครับแต่สุดท้ายไม่ได้ปลาใหญ่ครับผมแต่ได้ปลาข้าว2ตัวครับผม ถือว่าโอเคเลยเราตามหาปลาข้าวกันครับก็ได้เจอกันจริงๆแต่แค่2ตัวครับผม <laughs> เอาเห็นละตอนเรากำลังเลือกด่างครับพี่น้องพันภูมิปลาช่อนใหญ่อาจจะเป็นตัวที่เราตามหาก็ได้ครับ
มันไปอยู่นั่นเดี๋ยวใส่
เราซ่อนแหไปแล้วครับ มาของเชียร์
เงียบอยู่นั่น
โอ้เอา จับไปได้ลูก
ใหม่ครั้งใหม่เดี๋ยวมีค้อนใหม่อันนี้
มาครับซ่อนเข้าไปครับมีเท่าไหร่ซ่อนให้หมดครับ
เตรียมจอน
เดี๋ยวล็อกออกล็อกออก
แล้วกล้องใจไม่ได้
ซ่อนให้หมดครับ ตัวใหญ่ใช่ไหมภูมิ
เอากล่องมาหน่อย
ใหญ่ไกลก็เห็นแหละ
ใหญ่เลยใช่ไหม
ควันไก่ว่าขึ้นหลังเลี้ยวว่ะ
ว้าว
นายจับโดนอยู่ทีหนึ่ง
ว้าวอาจจะเป็นตัวที่เราตามหาครับพี่น้อง
เดี๋ยวยังไม่ออกใช่ไหมยังนายกดกีอยู่
จนเรากำลังจะเลือกด่างไงผมเลือกเลยได้ฟังคุณนะอย่าให้มนุษย์ได้เลยผมเลือกด่างเลยดิ
จับเลยแล้ว
เฮ้ย
จับได้ยัง เอาดีๆนะลอยเงือกมันเลยเด้อ
เอาอีกเอาอีก
โอ้ย
หอบแหขึ้นมาเลยไก่
ปล่อยอีกไหม
หอบแหเลย
เจอแล้วพี่น้องเอาไหนหรอเฮ้ยมันแตกควางแท้
ไอตัว ที่เราตามหา
เดี๋ยวตามหาเจอแล้ว
เนี่ยส่งดังสิ
ต้องดังเดี๋ยว
ต้องดังนี่
นี่เฮียอยู่นี่
โอ้
แล้วก็ตอดตีนฮะ
จนจะเลือกด่างน่ะ ด้วยความที่เราไม่ยอมแพ้เนาะ
นั่นดิความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ผมเตะปากมันปากแตกเลย
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ก็
อยาก ดู
ใส่รุ่นโลอะพี่
นั่นแหละไอตัวที่เราตามหาโอ้โห เรียกว่าหายคาใจผมโหผมตามหาปลาตัวนี้อย่างคักเลย โอ้ย
ถึงไมโลนี่น่าจะ
เม่นไหมน่ะ ถึงอยู่นะปิมปิม
ดูมานั่นแหละ
ปิมมาเลยดูหน่อยเลย
เอ้าโอเคเจ้าวัง
ตามหาจนเจอเนาะ
เจ้าวัง
นี่ ชนหัว
ไม่เอาจนค่ำนะ
นั่นบอกเร็วปากเตียก
<laughs> เอาขึ้นมาเถอะ เอาขึ้นมาเถอะ
ไปไปโอ้เซ็ต
โอ้
โดนจนได้
อ้าว
ของแหพัน
เซ็ตแหหน่อย
น้อยจนได้เออแหหน่อย
แม้มันไปแปะด่างอยู่นู่นเนาะไก่เนาะ
เพียงแหหน่อยจนได้อู้แต่มันโคตรดีเลยนะหางสามรอบเลยป้า
ไก่ไปเจอมันครับ
โอ้
เนี่ย
ไปขึ้นน้ำก่อนขึ้นน้ำก่อนโอ้ย
ดูอะปากเสียงนี่เตะปากมัน
วันนี้เราตามหาตั้งแต่บ่ายอะไรบ่ายสามนี่
หาเจอหานานกันเด้อเนาะ
โอ
เดี๋ยวมันอยู่กับขอนใหม่
้ หาตั้งแต่บ่ายสามยัน5 โมงเย็นกับปลาตัวเดียวนี่แหละครับโอ้เราเห็นมันกระโดดแล้วก็ผมไป
เป็นของเรา
โดนมันแล้วก็เอาไม่ได้สุดท้ายโอ้โหจนเลิกด่างแล้วครับ จนผมยอมแพ้แล้วนะตอนแรกนะเอาละเลิกด่างครับผมนอนรับแล้ว <laughs> หายคาใจละ ผลงานรวมครับส่วนหนึ่งนะครับปลาใหญ่ครับใส่กระชังแดงไว้ อ้าวก็จะได้อยู่นะครับจาก3 โล 4 โลนะ ปลาขาวดา2ตัวปลาช่อนงามๆ โอ้ยถ้ามันไม่รุดกระชังผมไปนี่ก็จะได้หลายกว่านี้อยู่นะครับ
ไม่เป็นไรกำฟรี
ใช่ครับกรรมนี้กรรมฟรีนะครับ ลง กำพันอ้อยครับผม กำทีมงานครับ ไม่ได้เสียเงินมาเนาะกำนี้ <laughs> แต่ถ้าเสียเงินนี่เจ๊งเลยด้วยนี่ <laughs> ผลงานรวมกับพี่น้องทั้งปลาเล็กปลาหน่อยครับที่รวมกันแล้วได้แค่นี้ครับผมแต่ก็ได้อยู่แล้วครับอาจจะสัก5 โลหรือเปล่านะครับเดาๆเนาะปลาขาวได้2ตัวครับเดี๋ยวแบ่งกันไปต้มปลาช่อนงามๆตัวนึงเนาะกับปลาช่อนรุ่นนี้ผมทำรั่วหายไปหลายครับไม่งั้นจะได้หลายกว่านี้อยู่ครับปลาตะเพียนปลาขาวครับผม เอางานนี้กำฟรีครับผมแล้วก็เป็นการลงรอบ2ปลาก็เลยไม่ค่อยเยอะครับเดี๋ยวแบ่งปลากันไปกินครับพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วล่ะครับ <laughs> กำลังแบ่งปลากันครับผม เอาสักคำเลยครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับผมผ่านผลจะพาไปหาอยู่หากินอะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับแล้วเราก็มีทีมงานที่ถ่าย YouTube กันหลายช่องนะครับวันนี้ก็มากับพานมือกับผมจากช่องพานมือคนตีพึ่งครับฝากกดติดตามด้วยครับแต่ใครยังไม่ได้ติดตามเนาะแล้วก็พานไก่ครับผมไก่คนหากินครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไปแบ่งปลากันไปกินครับพี่น้องมาพานอ้อยแบ่งปลาไปต้ม